สวัสดีครับ เนื่องจากหลักสูตรใหม่ปี 2560 นะครับ มีการเพิ่มเนื้อหาเข้ามาก็คือในเรื่องของตัวแปรสุ่ม แล้วก็การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จริงๆแล้วเราก็จะเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่หลักสูตรเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่การอธิบายตอนนั้นเนี่ยอธิบายในลักษณะที่เป็นเรื่องของการหาเปอร์เซ็นต์นะครับของข้อมูลทั้งหมด แทนที่จะอธิบายในลักษณะที่เป็นของความน่าจะเป็นนะครับ เรื่องที่กล่าวถึงก็คือเรื่องของการแจกแจงแบบปกตินะครับ แต่ตอนนี้เราจะอธิบายตัวแปรนะครับของความน่าจะเป็นเนี่ยในลักษณะที่เป็นแบบ ที่เป็นทางการมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะกังวลว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อยู่ในระดับปริญญาตรีแล้วเอาลงมาสอนในม.6 ครั้งแรกมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเนื้อหาที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับโอเค เราอาจจะต้องมานิยามความเข้าใจเกี่ยวกับศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรสุ่ม แล้วก็การแจกแจงความน่าจะเป็น โอเคนะครับ อันนี้เอกสารประกอบที่ผมเพิ่งทำขึ้นมานะครับ เอกสารพวกนี้นะครับ ผมทำมาโดยอ้างอิงจากเนื้อหาในระดับปริญญาตรีนะครับ แต่ว่าจะพยายามทำให้มันดูง่ายนะครับ แล้วก็ บางส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอินทิกรัลแบบไม่จำกัดเขตนะครับ ก็คือตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity นะครับ บางส่วนก็จะละเว้นการพิสูจน์ไว้ โอเคนะครับ แล้วก็เทคนิคการอินทิกรัลที่มีลักษณะของฟังก์ชัน exponential มาเกี่ยวข้อง หรือว่าการอินทิกรัลแบบแทนค่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะละเว้นไว้นะครับ แต่คิดว่าในหลักสูตรคงจะไม่กล่าวถึงในลักษณะของ ความรู้ที่จะต้องดึงเอาเรื่องของอินทิกรัลเนี่ยมาใช้ในการพิสูจน์สมบัติต่างๆนะครับ น่าจะพูดเพียงแค่ว่าสมบัติที่ใช้ได้คืออะไรแล้วก็นำไปใช้เลยโอเคนะครับ ในเรื่องนี้จะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรสุ่ม นะครับ ความหมายชนิดของตัวแปรสุ่ม ต่อมาก็จะศึกษาเกี่ยวกับการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ลักษณะก็คือตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องกับตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง แล้วก็ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องจากสารบัญที่เห็นของสสวท ก็จะเห็นได้ว่ามันจะกล่าวถึงเฉพาะการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบยูนิฟอร์มกับแบบ binomial นะครับ แล้วก็การแจกแจงแบบต่อเนื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึง 2 ตัวนะครับ ก็คือการแจกแจงแบบ normal นะครับ distribution กับ normal standard normal distribution นะครับ มี 2 ตัว ซึ่ง 2 ตัวหลังที่พูดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในเรื่องของสถิติที่อยู่ในหลักสูตรเดิม นะครับ คล้ายๆกันนะครับ โอเค ความหมายของตัวแปรสุ่มคืออะไรนะครับ ในเอกสารนี้ที่ผมทำไว้นะครับ มาดูความหมายคำว่าการทดลองสุ่มก่อน การทดลองสุ่มหรือการทดลองใด ๆ ที่เราไม่ทราบผลการทดลองล่วงหน้าจนกว่าจะสิ้นนะครับ การทดลองนั้นเราเรียกว่าการทดลองสุ่มนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการโยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแน่นอนจนกว่าที่เราจะทดลองเสร็จสิ้นลงไปนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะในการโยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้งนะครับ ก็อย่างที่เขียนก็มีหัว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 ก้อยก้อยหัวหัวตามนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าจำนวนสมาชิกของ sample space หรือผลลัพธ์การทดลองสุ่มทั้งหมดก็จะเป็น 8 ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราให้ e 0 e 1 e 2 e 3แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวเป็น 0 1 2 3 เหรียญตามลำดับนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดหัว0เหรียญก็คือ 1 ใน 8 นะครับ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดหัว 1 เหรียญ3ใน 8 ความที่จะเกิดหัว ความน่าจะเป็นที่จะเกิดหัว สองเหรียญก็เป็น 3 ใน 8 แล้วก็ความน่าจะเป็นที่จะเกิดหัวทั้ง 3 เหรียญเลยก็เป็น 1 ใน 8 นะครับ จากสถานการณ์เนี้ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้สนใจหน้าของเหรียญที่ปรากฏขึ้นนะครับ แต่เราสนใจจำนวนหัวจากการทดลองสุ่มนะครับ ซึ่งมีค่าที่เป็นไปได้คืออะไรบ้างครับ ก็มี0เหรียญนะครับ มี0เหรียญ1เหรียญ2เหรียญแล้วก็ 3 เหรียญนะครับ โดยที่ในการทดลองเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรที่แน่นอนนะครับ จนกว่าการทดลองสุ่มนั้นจะเสร็จสิ้นลงไปนะครับ จึงอาจจะกล่าวได้ว่าไอ้ตัวฟังก์ชัน x นะครับ ฟังก์ชัน x จากการทดลองจากปริภูมิ sample space นะครับ ก็คือ จากเซต 0 1 2 3 นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่แปลงผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มในรูปของตัวเลขนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมติว่าให้ x ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่แปลงผลลัพธ์ของการทดลองสุ่ม ก็คือจากหัวหัวหัวนะครับ แปลงจากหัวหัวก้อยนะครับ หัวก้อยหัวจนถึงก้อยก้อยก้อยออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าให้ x ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่แสดงถึงจำนวนหัวจากการโยนเหรียญ3ครั้งนะครับ ดังนั้น x ตัวนี้ก็จะแปลงจากหัวหัวหัวนะครับเป็น 3 x ตัวนี้ก็จะแปลงจากหัวหัวก้อยเท่ากับ 2 x ตัวนี้จะแปลงจากโทษทีอันนี้พิมพ์เกินนะครับ เป็นหัวก้อยหัวเนี่ยมีค่าเป็น 2 แล้วก็หัวก้อยก้อยมีค่าเป็น 1 แล้วก็แปลงจากก้อยก้อยก้อยเนี่ยมีค่าเป็น 0 นะครับ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้เนาะ โอเค เราจะเห็นได้ว่าสมาชิก 1 ตัวใน sample space เนี่ยนะครับ แทนค่าลงไปในฟังก์ชัน x นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแทนค่าใน x นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดตัวเลขเพียงแค่ค่าเดียว หรือจำนวนจริงเพียงแค่ค่าเดียว ดังนั้น x ที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชัน โอเคนะครับลองพิจารณาการทอดลูกเต๋าจากการโยนเหรียญ3เหรียญ เมื่อพิจารณาการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ถ้าเราให้ y แทนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ y ตัวนี้ก็อาจจะมีค่าที่เป็นไปได้ก็คืออะไร เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 แล้วก็เป็น 6 โอเคไหมครับ เราเรียก x และ y ตัวนี้ว่าเป็นตัวแปรสุ่ม โอเคนะครับ ดังนั้นตัวแปรสุ่มก็คือตัวแปรที่กำหนดค่าที่เป็นไปได้ของการทดลองสุ่มนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นค่าจริงก็ได้นะครับ หรือเป็นจำนวนจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่จำนวนจริง หรือไม่ใช่จำนวนก็ได้นะครับ แล้วก็ในทางสถิติเนี่ยเราก็จะมักใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่เนี่ยแทนฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มนั้น โอเคนะครับ นั้นสรุปแล้วก็คืออะไร ตัวแปรสุ่มก็คือตัวแปรที่เป็นฟังก์ชัน เปลี่ยนค่าทุกค่าที่อยู่ใน sample space เนี่ยนะครับ ให้เป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ เพื่อเราจะนำค่าที่เป็นตัวเลขนั้นเอาไปศึกษาต่อ โอเคนะครับ นั้นตัวแปรสุ่มก็คือฟังก์ชันที่ส่งจากปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนั้นไปยังเซตของจำนวนจริงนะครับ นั่นก็คือปริภูมิตัวอย่างตัวนี้จะเป็นจำนวนหรือไม่ใช่จำนวนก็ได้นะครับ แต่เราจะส่งสมาชิกของปริภูมิตัวอย่างนี้นะครับ ไปยังเซตของจำนวนจริงนะครับ ตัวอย่างของตัวแปรสุ่มเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีสมมุติว่าเราโยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้งนะครับกำหนดให้ x แทนจำนวนเหรียญที่ขึ้นก้อย ดังนั้น x ก็คือค่าที่เป็นไปได้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็มีค่าเป็นไปได้ก็คือ 0 1 2 นะครับ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดง 4 ลูก สีดำ3ลูก3ลูกนะครับ สุ่มหยิบลูกบอลขึ้นมา 2 ลูก โดยหยิบทีละลูกไม่ใส่คืนนะครับกำหนดให้ y คือจำนวนลูกสีแดงที่หยิบได้นะครับy ที่เป็นไปได้ก็จะมี 0 1 2 นะครับ ในการชั่งน้ำหนักของเด็กแรกเกิดนะครับ ที่คลอดโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ถ้าให้ z แทนน้ำหนักของเด็กแรกเกิด เราก็จะได้ว่า z เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ในช่วงอะไรบ้าง อาจจะเป็น 0 ถึง 8,000 กรัมนะครับ อาจจะเป็น 0 ถึง 3,000 กรัม แล้วแต่อาจจะเป็นช่วงนะครับ ซึ่งลักษณะของตัวแปรสุ่มที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ3 ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยก็จะมีตัวอย่างที่3นะครับ คือตัวอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของตัวแปรสุ่มที่เป็นคนละชนิดกับกันกับ 2 ตัวอย่างแรก โอเคนะครับ